Xiaomi เปิดตัว Redmi Note เก้า Series เวอร์ชัน Global จัดกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพร้อมชิปตัวแรง ล่าสุด Xiaomi ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในแบรนด์ลูก Redmi นะครับ Redmi Note เก้า Series รอบนี้เปิดตัวพร้อมกัน สอง รุ่น มี Note เก้า Pro และ Note เก้า สำหรับ Note เก้า Pro ตัวนี้มาพร้อมดีไซน์ที่มีการไล่เฉดสีแบบ Two Tone นะครับ มีให้เลือก สาม สี มี Glacier White Interstellar Black และ Aurora Blue สำหรับหน้าจอแสดงผล Redmi Note เก้า Pro มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ Dot Display นะครับ ฝั่งกล้องหน้าตรงกลาง ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus เป็นหน้าจออัตราส่วน ยี่สิบต่อ เก้า แล้วก็ครอบด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ด้วย ในเรื่องของความแรงตัวนี้ถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับ ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี RAM เริ่มต้น หกกิก แล้วก็ แปดกิก ROM หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับ Fast Charge สามสิบ วัตต์ ในกล่องมีอะแดปเตอร์แถมให้ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ให้มาเหลือๆเลย ส่วนกล้องหลังก็ถือว่าจัดเต็มให้มาถึง สี่ ตัว ตัวหลักนี่ให้มาถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปดเก้า ตัวที่ สอง เลนส์ Ultra Wide สิบแปด ล้านพิกเซล มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา เอฟ สองจุดสอง ตัวที่ สาม เลนส์ macro ห้า ล้าน ถ่ายระยะใกล้สุด สอง เซนติเมตร และก็ตัวสุดท้ายเลนส์ depth สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าให้มา สิบหก ล้านพิกเซลนะครับสำหรับราคาเปิดตัว Redmi Note เก้า Pro ตัวเริ่มต้น RAM หก ROM หกสิบสี่ เปิดตัวไว้ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย บาท และตัว RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เปิดตัวไว้ประมาณ เก้าพันหกร้อย บาท ราคาถือว่าน่าสนใจเลย ส่วน Note เก้า ตัวนี้ก็มาพร้อมหน้าจอ Dot Display เหมือนกัน แต่ขนาดหน้าจอจะเล็กลงเหลือ หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับ เล็กลงนิดเดียว ความละเอียด Full เอช ดี Plus เหมือนกัน เป็นหน้าจออัตราส่วน สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า ครอบด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า เหมือนกัน ตัวนี้กล้องจะอยู่ตรงมุมซ้ายบนนะครับ ส่วนตัวชิปเซ็ตจะใช้ MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกเลยที่ใช้ชิปตัวนี้นะครับ แล้วก็ชิปตัวนี้ค่อนข้างแรงเล่นเกมได้เกือบทุกเกมนะครับใน Play Store RAM เริ่มต้น สามกิก แล้วก็ สี่กิก ROM หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ แบตเตอรี่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์มี Fast Charge สิบแปด วัตต์ ในกล่องมีอะแดปเตอร์ Fast Charge ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ให้นะครับ ส่วนกล้องหลังให้มา สี่ ตัว ตัวหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ตัวที่ สอง เลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบแปด องศา เอฟ สองจุดสอง ตัวที่ สาม เลนส์ macro สอง ล้าน ถ่ายระยะใกล้สุด สอง เซนติเมตร และตัวสุดท้ายเลนส์ depth สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าให้มา สิบสาม ล้านพิกเซลสำหรับราคาขาย Redmi Note เก้า ตัวเริ่มต้น RAM สาม ROM หกสิบสี่ ราคาประมาณ หกพันสี่ร้อย บาท และตัว RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาประมาณ แปดพัน บาท ราคาโดยรวมแล้วก็สูงกว่าราคา Redmi Note แปด ที่เคยเปิดตัวก่อนหน้านี้นะครับ คิดว่าเข้าไทยราคาน่าจะถูกกว่านี้ ก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ ถือว่าเป็นมือถือรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย สเปคที่ให้มาค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ